ก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Noey Art Queen กันด้วยนะคะ ฮิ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 
ถึงตาฉันแล้วล่ะ
ที่เหลือฝากด้วยนะเมย
ค่ะ พี่กีตาร์
แกจะทำอะไรน่ะ
เงียบปากไปเถอะนะอีกเดี๋ยวเดียวแกก็จะไปสบายแล้วล่ะ
พวกเราก็กลับกันดีกว่า
นี่ที นายไม่ต้องมาถามเลย กลับมาแบบนี้ก็คงรู้คำตอบอยู่แล้วสิ